สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถนะครับ เป็นรถตู้นะครับ TOYOTA COMMUTER นะครับดีเซลนะครับเทอร์โบปี สองพันสิบหก นะครับ เข้ามาติดตั้งนะครับ OBD รุ่น LUFI XF นะครับ และกล่องคันเร่งไฟฟ้า Jumper Horse นะครับ กับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เพื่อดูค่าอุณหภูมิต่างๆของรถนะครับ แล้วก็ เพิ่มนะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ เพื่อให้รถเนี่ยมีการออกตัวที่ดีขึ้นนะครับ รถไม่รอรอบนะครับ เร่งแซงรถคันหน้าได้อย่างมั่นใจนะครับ อันนี้จะเป็นเกจ LUFI XF นะครับ ที่คุณลูกค้าเลือกติดตั้งไว้นะครับ ตรงกระจกนะครับ แล้วก็จะมีนะครับตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับอ่าแบบนี้นะครับแบรนด์ Jumper Horse นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่จะเพิ่มนะครับสมรรถภาพของรถให้ออกตัวได้ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ใช้กับรถจะเป็นปลั๊กแบบตรงรุ่นนะครับ สามารถที่จะนะครับเปลี่ยนโหมดต่างๆ ได้โดยกดปุ่มตรงนี้นะครับ มีทั้งหมด สิบสาม step นะครับศูนย์นี่คือกล่อง อ่าจะเป็นคันเร่งเดิมของรถนะครับ เมื่อเรากดนะกดปุ่มตรงนี้นะครับ จะเป็น step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ก็คือ step ที่เราเลือกใช้งานปกติว่าเราชอบ feel การขับขี่แบบไหนนะครับ กดไปอีกครั้งนึงจะเป็นโหมด A นะครับ คือโหมด auto นะครับตอนนี้นะครับ คือกล่องจะคำนวณให้อัตโนมัติจากแรงเท้าที่เรากดไปที่คันเร่งนะครับ ว่าใช้ระดับใดนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นโหมด B นะครับ คือโหมดที่ไว้ใช้สำหรับขึ้นเขานะครับ จะทำให้รถเราเนี่ยมีแรงฉุดในการขึ้นเขาได้ดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นโหมด C นะครับสำหรับโหมดปิดควันดำนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะปิดควันดำของรถได้นะครับ ต่อไปโหมด H เป็นโหมดเดินหอบนะครับ ของท่อไอเสียนะครับ ก็จะมีโหมดลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็ปลั๊กเสียบก็จะเสียบเข้าไปตรงรุ่นนะครับ ที่แป้นคันเร่งเลยนะครับ ก็จะประมาณตรงนี้นะครับ เสียบตรงรุ่นเลยนะครับ ตรงรุ่นของรถนะครับ เสียบเข้าไปที่เหนือแป้นคันเร่งตรงนี้ขึ้นไปด้านบนนั้นนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาดูเกจนะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นนะครับ LUFI XF ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเกจที่ smooth นะครับ ไม่หน่วงไม่ delay นะครับ ติดตั้งกับรถตู้ COMMUTER ตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่เป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ สวยงามอย่างนี้เลยนะครับ อ่านะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ โดยการกดปุ่มด้านบนนี้นะครับ เนี่ยครับ สามารถดูค่าต่างๆของรถได้นะครับ ทั้งนะครับอ่าโวลต์แบตเตอรี่นะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำ boost เทอร์โบนะครับ ความเร็วนะครับนี่เป็นวัดรอบนะครับ มี shift light อ่าบาร์ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ หน้าจอสามารถเปลี่ยนได้หลายรูปแบบนะครับเนี่ยนะครับ เกจจะ smooth นะครับ ไม่หน่วงไม่ delay นะครับเนี่ยดูค่าต่างๆ มีหน้ารวมให้แบบนี้เลยนะครับ ติดตั้งในรถตู้ได้นะครับ ทั้งดีเซลและเบนซินนะครับ จะ smooth มากนะครับ อ่านี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ท่านใดนะครับสนใจอยากนะครับจะติดตั้งสมาร์ทเกจ โอ บี ดี นะครับแบบนี้นะครับ หรือจะติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ สามารถติดต่อนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า นะครับ เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ เสียแค่ค่าสินค้าพอนะครับ บริการการติดตั้งเราติดตั้งให้ท่านฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ผมป๊อป OBD Shop นะครับ ขอจบรีวิวนะครับ OBD และกล่องคันเร่งไฟฟ้าในรถตู้ COMMUTER ดีเซลเทอร์โบปี สองพันสิบหก คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักหรือโทรมาได้นะครับ ร้านเรายินดีให้บริการนะครับ OBD Shop นะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ อยู่วันพุธวันเดียวนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ